สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมของดี อีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพระเขาเรียกว่าพระสมเด็จแหวกม่าน หลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองครับนะอยู่อำเภอบางระจันครับ หลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองนี่ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อกวย นะครับ นี่จัดสร้างเป็นรุ่นนี้นี่เขาเรียกสมเด็จแหวกม่านนะนี่นี่นี่คือแหวกม่านนะครับแหวกม่านแหวกอุปสรรค ขจัดอุปสรรคนี่ครับนี่นี่นี่รุ่นนี้เลยครับ นี่ฮะมวลสารที่เอามาผสมนะฮะ มีหลายชนิดเลยผงพุทธคุณของหลวงพ่อกวยเพราะท่านเป็นศิษย์เอกหลวงพ่อกวยอยู่เลยนะครับนี่ ผงพุทธคุณหลวงพ่อแพร พระวัดพลับ ที่หักชำรุดนะฮะ มาโขกตามบทละเอียดผสมกันรุ่นนี้ พระผงวัดกรุวัดท้ายตลาดนะครับนี่ ข้างหลังจะเป็นพระแม่ธรณี แล้วก็นี่ครับนี่พิเศษนะครับคือนี่ตะกรุดเงินครับ มีตะกรุดเงินหนึ่งดอก นี่นะครับนี่นะ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยครับนี่ ตะกรุดเงิน นี่ฮะ เป็นชิ้นมวลสารนะมีผสมมีส่วนผสมของเกศานะครับนี่หลวงพ่อแป๊วนะครับเนี่ย นี่ผสมของนี่มวลสารที่มีเกศา เยอะแยะเลยครับนี่ นี่ครับนี่สิ่งสำคัญนะฮะนี่ตอกโค้ดครับ ตอกโค้ดทุกองค์ นี่ครับนี่ตอกโค้ด จำนวนการจัดสร้างนะครับมี สามพัน องค์นะครับ อันนี้ มาตรฐานเลย จัดสร้างชัดเจน เป็นพระเขาเรียกว่าพระแหวกม่านแหวก ขจัดอุปสรรค เป็นปางนั่งสมาธินะครับนี่ดูแลเข้มขลังนะครับมวลสาร ดีทั้งนอกดีทั้งในและปลุกเสกโดย หลวงพ่อแป๋ววัดดาวเรืองฮะปลุกเสกเดียว ท่านเป็น ศิษย์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับท่าน มีวิชา ที่ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อกวยท่านก็ลง ให้หมดทุก บททุกตำราเลยนะครับลง ไว้ในพระสมเด็จแหวกม่านรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะ หลังจะเป็นหลังพระแม่ธรณี บีบมวยผม ฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอก อันนี้ก็จะเป็นที่แสวงหานะครับ และอีกอย่างหนึ่งยังมีเส้นเกศาของหลวงพ่อแป๋วด้วยโอ้โหยิ่ง แจ๋วไปใหญ่เลยครับ จำนวนการจัดสร้างชัดเจนฮะ สามพัน องค์ นี่นะครับ เดี๋ยว คราวหน้าผมมีองค์ใหม่ๆมาจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับวันนี้สวัสดีครับ